มาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามานี่ครับ แกงส้มนะครับ แกงส้มปลากดเค็มนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้อันนี้นะครับ แกงส้มแล้วก็ต้องมีนี่นะครับ นี่ อาจจะเป็นมะขามหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ครับ แต่วันนี้ผมจะใส่นี่ ส้มแขกนะครับ นะครับ ไปรับชมกันครับไปครับ สวยๆนะ วางอวนแล้วเอามาทำเค็มเองครับ เหลือกิน ไม่ได้แกงส้มก็ มันแกงส้ม ถ้าเป็นปลาสดมันแกงส้มใส่หน่อไม้ก็ได้ครับ นี่เรากินไม่หมดแล้วก็มาทำขั้นตอนแรกนะครับ นี่ เราเอานี่ใส่ไปก่อนนะครับ ส้มแขกนะครับ นี่ แล้วก็ขยำน้ำมะขามเปียกลงไปด้วยนะครับ แล้วก็นำไปต้มนะครับ รอน้ำมะขามเปียกกับน้ำส้มแขกเดือดนะครับ แล้วก็ระหว่างที่รอแล้วก็ไปทำเครื่องแกงรอไว้นะครับ ระหว่างที่รอน้ำมะขามเปียกกับน้ำส้มแขกเดือดนะครับ เราก็มาทำเครื่องแกงรอครับใส่พริกนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ พระเอกของเราเกลือนะครับ แต่อย่าใส่เยอะครับเพราะเราแกงปลาเค็ม แล้วก็นี่ครับที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับแกงเหลืองนะครับขมิ้นครับ ใส่ลงไปครับ ปิดฝาครับ แล้วก็ปั่นครับ พอเครื่องแกงละเอียดดีแล้ว ก็นำไปใส่หม้อครับ นี่นะครับ น้ำส้มแขกกับมะขามที่เราต้มเอาไว้ เราเอาเครื่องแกงที่เราปั่นไว้นะครับเอามาเทใส่รวมกันครับ เปิดแก๊สรอให้เดือดอีกรอบนึงครับ เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่ปลาเค็มที่เราสับไว้ลงไปครับ รอให้น้ำเดือดอีกทีนะครับ แล้วก็เติมผักลงไปครับ ผักที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ก็คือดอกแคครับ นี่ครับ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่ดอกแคลงไปครับ คนสักนิดนึงครับ นี่ นะครับ แล้วก็ปิดฝาเป็นอันเสร็จครับ